ครับดอกเห็ดสวยๆงามๆเลยได้มือนี้พอใจบ่ พอใจ
เมื่อย
ใจ อี พี สองว่ะ โอ้โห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  พี่น้องพี่น้อง ธรรมดาเด้อนี่ นี่ครับ ไปพี่น้องเลย อี พี สอง อี พี สองบังเกิด โอ้ล่างมาไปทางไหนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่ เห็นแต่หัวครับผม เดี๋ยวต้องเปิดเบิ่งน้ำกันครับ เริ่มเลย ว่าสิบ่เปิดคลิปได้พี่น้องเลยแต่ว่าหันพี่ พี่เด้อในกระตาได้ปานนี้ประมาณนี้แล้วตอนนี้ โอ้นี่เด้กำลังแตกขึ้นสนั่นนี่พี่
ผู้เห็น
นี่พี่น้องเลย ดอกเห็ดเด้อนี่ มันเป็นเห็ดอันดอกหน่อยนะพี่ เห็ดปวกหน่อย สิแม่นบ่นี่ตัวนี้คือกันนี่ เห็ดแต่ดินแตก
แม่นจะบ่มันหาขนาดบ่เนาะ
แม่นบ่จังเด้อ ดอกซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่ มันบ่ใหญ่คือยังเห็ดอัน โคตรใหญ่ โคตรหลวง นี่ครับ อืม
มันก็หลายเติบอยู่นะแต่ว่าต้องบ่
สิได้กรีดบ่อย่าง
จัก แล้วเขาก็ออกหันแล้วตอน
ฝนก็สิตก นี่อยู่พี่โอ้บานละรักบานแล้วก็มีพี่ คือบ่เห็นเนาะ
ที่อยู่ใต้ต้นไม้ อืม แสดงว่ามองหันคน ของแตกหลายที่ปีกายนะ ต้นดอกนึงเลย พี่เป็นน้ำน้ำเลย
โอ้พี่พี่น้อง
หัวกระสุนเลยพี่
หัวกระสุนเด้อพี่น้องเด้อหัวกระสุน
แม่นเบิดเลย พี่พี่ก็แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง เก็บซอยกันก่อนพี่น้องสถานการณ์เริ่มบ่ปกติแล้วครับผม เริ่มเฮ็ดเห็นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้แล้วพี่น้องเลย เบิ่งจากอาการเลย มันล่ามพี่น้องมันล่าม ซุ่มบานกับบานเลยพี่น้อง บอกแห้งบ่ได้พี่น้องมันสิได้ยิน เดี๋ยวงานเข้าพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮ็ดสิมุนเด้ พี่น้องผมแห้งหลายอยู่ ได้สองมือเด้อแบบรุ่นหัวกระสุนเด้อพี่น้อง บ้านผมก็เบิ่งอยู่เด้แต่ว่ามันบ่น่าสอดครับ
มันก็ว่าต้องเบิ่ง
แล้วนี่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  เห็นแต่หัวนี่นี่
ไม่ดีทุกอย่างมัน น้ำขึ้นไปลุม
ยายแมวมา มากรีดยางอยู่นี่จังได้ฉัน
ผมบอกให้ได้ มันเป็นหลุมหัวกระสุนมันแบบบ่เห็นเลย
ดำสิกันเบิดเนี่ย
เห็นเลย
พี่น้องเลย แม่นเบิดเด้อในเด้อน้ำคูน้ำเลย ออกแล้วออกแล้ว พี่น้อง พี่
โอ้ย
ไต่ใบยางพี่ แม่นพี่ มันเป็นผมเหยียบเราพี่น้องพี่ พี่พี่น้องเลย แม่นเบิดเลย ลงมาพี่เลยเถ่า สถานการณ์บ่ไว้วางใจเลยพี่น้อง รู้สึกว่าสิหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ยังมึงอีกรอบนึง
อืม
ใส่
หมดล่างเลยเนี่ย ผมสิสวกให้มัน นี่เป็นหัวหัวนี่เห็นบ่ มันหมดนี่ เห็นบ่ ปากแห้งปากแห้งบ่ได้บ่ได้งานเข้า ผู้ใดก็ได้จะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ย
อืม ไปกินอยู่
พี่พี่น้องเอ้ยดีละ เป็นหัวเป็นหัวพี่น้องเอ้ย เห็ดแล้วเห็ดแล้ว สิมากรีดยางพี่น้องเอ้ย
ระวังมันหาไปพักเลย
อุ้ยพี่
ระวังหัวไปบ่ได้
แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย คักบ่ จังบักสัง
แก้ว ผมเจ้าด้วย
อุ้ยพี่น้อง เป็นหัวเป็นหัวพี่น้อง ปากแห้งกับปากแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถมาเลย เอามามา ตาตา โอ้ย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  เห็ดไผเห็ดมันพี่น้องเห็ดไผเห็ดมัน มันไผมันมันพี่น้อง พี่พี่ พี่พี่น้องเอ้ยพี่อืม เอ้ยจังบักสังพี่น้อง มาแม่เท้ามาแม่ มาเอาพี่มาเอาพี่ ไปครับไป โอ้ยโอ้ย เก็บเห็ดปานว่าลักของเขาเจ้าไป ขนาดสวนเจ้าของจะเถี่ยได้พี่น้องเลย ปากแห้งบ่ได้ เฮ็ดจังได
หัวกระสุน หลายก็โหด
จังหวะนี้ต้องหมูไปก่อน ครับวัดเลย จกขาวจก เป็นหัวไปแทงเป็นแทงอยู่ข้างล่าง
อืม
เฮ้ย
เห็นอยู่บ่
จังบักสังพี่น้องเอ้ย โอ้ขาขนาด
น้องฟ้าเฮ็ดสิบ่คักไปหยัง
ว่าไง
มองอยู่บ่มองเห็น
คักเลย เดี๋ยวต้องหาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันพ้ออีกก็สิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้องอัน เอาอีกแล้ว
เป็นหัวกระสุนอีกแล้ว
ยางออกสวนยางมาพออีกแล้วพี่น้องเลย
โอ้ย
เนี่ยต่อกันเลยเด้อว่ามันออกอยู่หันครับผม มาน้ำคลองเลยครับผม มาท่านได้ไปใช้อยู่
มีจักมาแล้ว
มาท่านได้อันนี้อยู่พี่พี่น้องเลย ฟังพี่เริ่มบานเลย บานแล้วก็มีหัวกระสุนพอพี่น้อง ลายไปพุ่นครับ
ตาย เต็มเลย หัวกระสุน
อือหือ พี่น้องเลย
มันน้ำนี่
หัวกระสุนพี่น้องเลย พี่ครับ
อืม
พี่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 
ก็เลยเก็บตอนนั้นเลยตัว
ครับครับครับพี่พี่น้องเลย แม่นไปเลยครับ โอ้ยจังบักสัง จังบักสังอีหลีพี่น้อง
กำลังงาม
โอ้ งามครับ
วันนี้อยู่ชายแดนก็มีกระสุนให้เก็บ
แม่นแม่กระพุ่นพอ
มีกระสุน มีกระสุนหัวกระสุนเหรอ
โอ้ นี่
อืม ก็ดีให้หายตัว โอ้ย มาคักแท้ มาคักแท้ปีนี้ มันหลายกว่าปีนั้นบ่เนี่ยเนาะ เห็นบ่ ปีนั้นเป็นของไผปีนี้เป็นของข่อยวะติ โอ้ย เอาเหี้ยก็บ่ได้
เอาเบิดได้นั่นหัวกระสุนเนี่ย
สิบ่เนี่ย เออนี่เห็นอยู่นี่
นี่เห็นบ่อยู่ปลายเสียม
เออ
นี่อีนี่ อยู่น้ำผมก็มีเลยพี่น้องเด้อ
มันหมอแม่นบ่มาเนาะ โอ้ย
ผมบอกว่าสิมากรีดยางพี่น้องเลย
อยู่บ่ได้เครื่องสวนอยู่ มาพอเฮ็ดหยังวะติ
เป็นหัวเป็นหัวอยู่
อืมเป็นน้ำแหลมอยู่ ตรงนี้
เห็นมันสิมาอยู่ทับกดแต่น้อยนี่ พี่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 โอ้ยพี่ โอ้ย มาพี่พี่ เออ พี่
เปิดเบิ่งดีๆเด้อมันขึ้น
พี่ พี่พี่น้องเลย
แต่ชอบกินแท้
มาพี่ พี่
มันลามขึ้นไปเทิงพู้น
อืม
คันลำเลย
เป็นหัวอยู่
แม่นมันก็เกิดไปเป็นหนาเป็นหนาเนาะ
นี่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  เหมือนว่ากระสุนอยู่นี่ คักบ่พี่น้อง จังสัง
เห็นเจ้าของเห็นอยู่
เออพี่พี่ พี่น้องเลยเป็นหัวอยู่พี่ เอ้ยหักบ่อุ้ยหักหักหัก พี่น้องเอ้ย ขนาดพี่น้อง อุ้ยพี่บ่โอ้ยพี่น้อง อุ้ยเป็นหัวอยู่
คุณแม่นเบิดเลย
พี่พี่น้อง แม่นบ่ได้ครับผม โอ้ยนี่ครับพี่ แม่นบ่ได้พี่ โอ้ยอยู่บนทางก็มีพี่น้องเลย เนี่ยต้องงัดงัดตัวนี้ก่อน ปากแห้งบ่ได้พี่น้อง โอ้มาคักแท้บัดนี้ มันมันออกมาทางผีพี่น้องเลยปีนั้นมันออกไปทั้ง เถียงคนทั้งผลบ่หลายเลยพี่น้องมาทางผีบัดนี้ ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ว้าวบ่ละ ใส่ แมวมาใหญ่แมวมาแล้วพี่น้อง โอ้ย เศร้าเก็บสักวัน เศร้าสักวัน ครับพี่น้องอัน อันพี่น้องหลายครับ <laughs> สองอันสี่ห้าคนมากครับผมก็เลยบ่ได้ บ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเด้อมามาเบิ่งคลิปครับผมมาไอสรุปผลงานครับผม นี่พี่น้องครับ
งามแฮง
งามแฮงเลยพี่น้องเด้อ หลายเติบครับผมเป็นโลอยู่เด้พี่น้องนี่ครับผม กับมืดแล้วครับผมพี่น้องสวนยาง เริ่มมืดแล้วครับผมเริ่มนี่ฝนก็มาพอดีครับผมก็พอดีหยอดน้ำกรด แล้วพอดีก็เลยมาปิดคลิปให้พี่น้องครับผมนี่ครับดอกเห็ดสวยๆงามๆเลย ในมือนี้พอใจบ่ พอใจ
เมื่อย
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับเก็บเห็ดปวก อี พี สองนี่ก็ถือว่าผ่านเนี่ยยองอยู่ตั้งแต่สวนยางเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งใหม่อีกครับพี่น้องครับติดตามกันครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มื้อมาเบิ่งอีก